เรื่องของการเลือกตั้งซ่อมเขต 3 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพิธีไปเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับซึ่งทางกกต.นครศรีธรรมราชเนี่ยคาดว่าน่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการในช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ
22 นาฬิกาของคืนนี้ครับ พิธีไปตั้งแต่ 17 นาฬิกานะครับสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 นครศรีธรรมราชแทนนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสประชาธิปัตย์บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยคึกคักกับคุณผู้ชมผู้ไปใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนในพื้นที่ไม่ใช่การเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเพื่อไปเลือกตั้งโดยเฉพาะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ไปตรวจสอบความเรียบร้อยกำชับ ดูแลเรื่องของระบบไฟฟ้าเตรียมระบบไฟสำรองไว้ให้ดีนะครับเพราะเดี๋ยวนับคะแนนแล้วไฟดับเดี๋ยวมีปัญหาอีกคาดว่าภายในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาน่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ สำหรับผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ 4 คนจาก 4 พรรคการเมือง เป็นตัวเต็งก็คือผู้สมัครจากพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิมก็คือทั้งสองพรรคก็เป็น2พรรคใหญ่จากฝั่งรัฐบาลนะครับทีนี้ต้องดูล่ะนะครับว่าผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ จะสามารถรักษาที่นั่งนี้เอาไว้ได้หรือไม่ หรือจะต้องเสียที่นั่งให้กับพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำรัฐบาลคือครั้งที่คุณเทพไทยชนะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ได้ที่1ส่วนคนที่ได้ที่2ที่มาจากพลังประชารัฐตอนนั้นเนี่ยคะแนนห่างกันไม่เยอะ
ค่ะ
เขาก็เลยส่งคนเดิมลงเผื่อมีลุ้นนะครับลุ้นกันต่อในพื้นที่เลย
เดี๋ยว เนาะรอดูการนับคะแนนนะคะ
ครับ
น่าจะประมาณ 4 ทุ่มก็กำชับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยแหละ
อย่าให้ดับ
กลัวเดี๋ยวมีผลนะคะ
ข้อครหาอีก
ใช่ค่ะ